เอาละครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้นะผมก็อ่าอย่างที่เห็นนะผมก็ <laughs> ป้อมได้แตกไปถึงป้อมหน้าแล้วผมซึ่งตอนนี้ผมก็แต่ที่ผมที่เห็นนะผม riki มันชอบมาแบบตีตูดนะผมตีตูดอ่ะ เนี่ยครับผมยูซ่าก็บอกว่าออแล้วผมซึ่งตอนตะกี้ก็ออแล้วครับ ตายแล้วผมตายแบบอย่างเครียดอย่างเครียดเลยอย่างเครียดเลยไปคงไปคิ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 งนี่นี่ก็ตีป้อมจังเลยครับผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรวุ่นวายมากมายนะผม คงคีก็มาถึงป้อมหน้าแล้วผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วตอนตอนนี้ด่านูบด้วยครับด่านูบ นี่ครับผมเวลาแบบคนเราได้ทีมที่ดีมันก็ต้องปากดีเป็นเรื่องธรรมชาตินะผม ทำใจไม่ได้เลยครับอย่างนี้
Has fallen.
แม่ ถ้าไม่มี riki นะโอ้โหเนี่ยไม่ขี้หรอกไม่ได้ขี้หรอกของผมวีด็อกเตอร์ของผมก็ออก item อย่างที่เห็นนะผมก็สามสาม item นี้ครับผมตอนแรกว่าดอกคาถาใบก็ ไม่ทันแล้วล่ะผม คงไม่เจน
Your bottom barracks have
นะผมก็อย่างที่เห็นนะผมก็ ก็ ตรงสลาก็ออกมา ไม่ได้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 อะไรกันเลย อืมแล้วใครยุงหยุดเกมตอนเขาจะบวกเนี่ย แหมมันได้ถูกเวลาเลย แล้วผมก็ต้องดำเนินงานต่ออุ้ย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 เห็นไหมครับผม riki มาตีลิงข้างหลังอ่ะมันชอบมาตีแบบตีท้ายครัวมันชอบมาตีท้ายครัว ผมไม่ชอบเลยอ่ะผมไม่ชอบแบบตีท้ายครัวเลยครับผม
Tower is under
นี่ก็กงแกงน้ำพงน้ำพริกกระจายเหมือนกับตีท้ายครัว นะครับผมก็
Tower
แม่งเซ็งเลยครับผมก็ เบ็ดคูเบ็ดคิงเบ็ดคิงเบ็ดคิงไม่ได้บอกเรานะ <laughs> ผมว่ากู tactical นะผมว่าเป็นอ่า tactic ที่ดีนะผมก็ tactic ก็คงจะคงเป็นทักษะนะผม noob ไทยออกเกย์แม่งด่าผมเกย์ด้วยสัตว์เอ้ยมันทำใจไม่ได้จริงๆครับผม แม่ง ตุยตูดอ่ะ แล้วผมถ้าไม่มี riki มาตุยตูดตานี้นะผมแทงยับไปแล้วแทงถึงป้อมในแล้วผม นี่แทงแบบที่ผมวาดรูปไปเลยเนี่ยเซ็งมากครับผม
Your top tower is under attack.
พี่สลาผมก็ ต้องทำใจนะผม riki เกิดแล้วผม อุ้ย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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับผมไม่ได้แดกครับอุ้ยผมต้องปากหวานแล้วผม
Under attack.
ก่อนที่ผมจะตายผมขอทำอะไรเพื่อประเทศชาตินะ ปากหวานไม่ให้หมดเลยโดนโดนแน่มึงโดนมึงโดนกูแน่เลยมึงมึงเดี๋ยวก่อนนะครับ ปากหวานแบบไม่ต้องคิดแล้วผมช่วงจังหวะนี้ครับ
Your middle tower
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
under attack.
เชี่ยเชี่ยแม่งเปิดแม่งเปิดแล้วก็แม่งเปิด บี เค บี แม่งเปิด บี เค บี ทำไปได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โห เห็นไหมครับผม พอมันเปิด บี เค บี มาไม่มีใครหยุดมันได้แล้วผมใครจะหยุดมันได้ ถามหน่อยใครจะหยุดมันได้ผมยังหยุดมันไม่ได้เลยเนอะใช่ไหมยูซ่าใช่ไหมยูซ่ายูซ่าใช่ไหม ยูซ่าครับขอ ในในอธิบายตอนนี้ครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ดูยูโนคุย ยูซ่าด่าตอนนี้ยูซ่า ด่าหมดแล้วครับผม ไม่รู้ครับยูซ่าก็ด่าก่อนเลยครับเออาด่าก่อนเลยครับผมวิ มึงจะปากหวานหน้าป้อมทำไมวะ ตอนนี้ผมว่าเหลือเวลาเกิดสี่สิบ เอ้ยเป็นสี่สิบ สิบสองวินะผมจะทำ
คมชัดกองทัพบาท
การปลดชีวิตของ riki ครับผมอ้าวกามจีจีบ๊ายบายซีโอเคครับผม